เศรษฐกิจของเราขึ้นอยู่กับการเกษตรมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว รายได้ของประเทศที่ได้มาใช้ในความเจริญทางด้านต่างๆเป็นรายได้จากการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าความเจริญของประเทศต้องอาศัยความเจริญของการเกษตรเป็นสำคัญ และงานทุกๆฝ่ายจะดำเนินก้าวหน้าไปได้ก็เพราะการเกษตรของเราเจริญ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
น้ำก่อเกิดชีวิตมากมายสัตว์ทั้งหลายผู้คนต้นพืชโลกมีพร้อมน้ำเค็มน้ำจืดเลี้ยงชีวิตสุขสันต์ มีน้ำฝนอยู่บนท้องฟ้าใต้พระสุธามีน้ำมันแต่คงขุดใช้กันได้อีกไม่นาน ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานดุจน้ำมันบนดิน เกษตรกรรมคืออนาคตคือพลังงานไม่หมดสิ้น คืออาหารหล่อเลี้ยงชาวโลกให้อิ่มกินเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ดี สนับสนุนด้วยการชลประทาน เราจะเป็นแหล่งผลิตอาหารเป็นครัวของโลกหล่อเลี้ยงผู้คนทุกชนชาติทั้งอุปโภคบริโภค เทคโนโลยีแห่งการเกษตรจะนำพาประเทศไทย ไม่ต้องเสี่ยงโชคเกษตรกรรมทันสมัย นวัตกรรมอันทันสมัยพร้อมบริการผู้คนมากมายทั้งคุณภาพสุขอนามัยเป็นหัวใจของเรา ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวหิวเมื่อไรให้นึกถึงเราผู้ก้าวไปทุกแห่งหล่อเลี้ยงพลโลกให้อิ่มสมบูรณ์จากสองมือเกษตรกรสู่เกษตรกรรมแห่งอนาคต น้ำพระทัยของพ่ออยู่หัวทรงอุทิศตัวตนค้นคว้านำความรู้สู่ปวงประชาพาประเทศสู่โอกาส ไทยเราพร้อมเป็นครัวของโลกเพื่อผู้บริโภคทุกชนชาติดังพระราชหฤทัย ในหลวง ดินแดนแห่งความสมบูรณ์ใต้ร่มพระบารมีปกเกล้า ของเราชาวไทยพร้อมใจ เทิดไทยแด่องค์ราชัน พระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงงานทั้งหนักทั้งเหนื่อยตลอดคืนและวันเพื่อให้เมืองไทยเป็นแดนสวรรค์ ให้คนไทยเปล่งเสียงพร้อมกันเทิดทูนไว้แด่องค์ราชัน ทรงพระเจริญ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  ทรงพระเจริญ
ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งโอกาสใต้ร่มพระบารมี
ทรงพระเจริ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ